เห็นไหมที่พี่ ไฮไลท์สีเหลืองให้ นี่คือข้อสอบคัดเลือกเข้า ม สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้องถามหนูว่าเลขหลักหมื่นของ A มีค่าตรงกับข้อใดต่อไปนี้หนูน้อยฟังคำถามให้ดีนะ เลขหลักหมื่น ทุกคน แสดงว่า A เนี่ยนะ ต้องเป็นเลขที่ทำไม เยอะมาก ต้องเป็นเลขเกินห้าหลักจริงไหม หรืออย่างน้อยต้องเป็นห้าหลักอ่ะ เพราะเขาถามเลขหลักหมื่นว่าเป็นเลขอะไรน้องครับ น้องก็ต้องคิด A ให้ได้ก่อนว่า A เป็นอะไรถูกไหม น้อง ก็บอกนาทีเดียวคิดจบเหรอพี่ช้าง ดูฐานของมันดิ ฐานหกเก้าแปด หกเก้าเก้า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหนึ่ง เจ็ดร้อยสองเรียงกันไหม เรียงกัน ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่อ่ะใช้สีม่วงบ้าง งดงาม งดงามปื๊ด อ่ะกำลังยังไม่ต้องดูหนูเห็นไหมนี่เลขอะไรเจ็ดร้อย ไอ้นี่ถอยลงไปเหลือหกเก้าเก้าถอยลงไปหกเก้าแปดเพิ่มขึ้นมาเจ็ดศูนย์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาเจ็ดศูนย์สองน้อง ถ้าเด็กที่เจ๋งจริงนะ ต้องมองออกนี่ ให้ใครเลย ให้เจ็ดร้อยนี่เป็นตัวแปร สักตัวหนึ่งชื่ออะไรดี ชื่ออะไรก็ได้อ้าวแต่น้องถนัดพี่ก็ให้เป็นตัว x ก็แล้วกัน หนูน้อยถ้า x เป็นเจ็ดร้อยหนูน้อยดูเกิดอะไรขึ้นนี่คือ x บวกหนึ่ง x บวกสอง x ลบหนึ่ง x ลบสองนั่นแสดงว่า a ของหนูตอนนี้คือ วงเล็บ x ลบสองทั้งหมด กำลังสองบวก x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วบวก x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวก x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหม เขียนใหม่ให้งดงามแบบนี้เห็นเปล่าน้องกลายเป็นกลายเป็นพหุนามแล้วทุกคนครับทำยังไงต่อ หลายคนก็กระจายแต่ละตัวออกมาทุกคนฟังพี่ระดับที่จะเป็นว่าที่นักเรียนม สี่ โรงเรียนเตรียมต้องรู้จักมองก่อนน้องครับอย่าเพิ่งรีบร้อนใช้พลังอึดเอาเขาเถือกสู้กระจายหมดหนูดูตัวนี้ที่พี่ชี้อยู่หนูเห็นไหม ที่พี่ติ๊ก สีเขียวเนี่ย กับตัวนี้หนูเห็นอะไรไหม พอกระจายมาใครจะตัด พจน์กลางมันจะตัดเพราะไอ้นี่มันเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองแต่ไอ้นี่หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองพจน์กลางตัวนี้คือลบสองหน้าหลัง ไอ้นี่บวกสองหน้าหลังจะตัดกันหมด ลบสองหน้าหลัง บวกสองหน้าหลังจะตัดกันหมดเห็นป่ะน้อง เห็นไหม เนี่ย พี่ติ๊กเป็นสีสีเป็นคู่คู่หนูดูคู่สีเขียว คู่สีเขียวพจน์กลางตัดหมดก็จะเหลือเพียงใครเท่านั้น ใจเย็นๆถ้าพี่อยู่คนเดียวเนี่ยขั้นตอนนี้พี่ยังข้ามเลยนะ น้องใจเย็นๆ ก็จะเหลือเพียง หน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองเพราะพจน์กลางตัดกับตัวนี้จริงไหม ใช่ไม่ใช่ น้อง อ่ะ ก้อนหนึ่ง แล้วก็ก้อนหลังใครนะ เหมือนกัน x กำลังสองบวก สองกำลังสองถ้าพี่อยู่คนเดียวพี่รวมไปแล้วนี่คือคู่สีเขียวเจอกันจริงไหมพจน์กลางตัดหมดไหนคู่น้ำเงินเจอกันบ้างเด้ คู่น้ำเงินเจอกันเร็ว ตัวแรก ก็เหลือ x กำลังสองบวกหนึ่งกำลังสอง อีกตัวหนึ่งก็ x กำลังสองบวกหนึ่งกำลังสอง พจน์กลางก็ตัดหมด พจน์กลางคือใครนะ พจน์กลางคือลบสองหน้าหลังคือลบสอง x มาเจอกับบวกสอง x แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ติ๊กคือใคร x กำลังสองทุกคนคิดเลขเด้ ออกมาทั้งหมดเหลือเท่าไหร่เนี่ยเร็ว x กำลังสองทั้งหมดมีกี่ตัว x กำลังสองทั้งหมดมีห้าตัว รวมกันก็ได้ ห้า x กำลังสองคิดตัวเลข สี่บวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สิบ แปดบวกกับสองใช่ไหมเลยกลายเป็นสิบหนูน้อย x เป็นใคร x เป็นเจ็ดร้อยเห็นไหม ยกกำลังสองเปี้ยงแล้วบวกด้วยสิบคิดเลขอีกทีนี้ น้องเจ็ดร้อยใส่ศูนย์สี่ตัวเจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้าใส่ศูนย์ สี่ตัวแบบนี้ชวบ เห็นไหม แล้วก็บวกด้วยสิบโอ้โหทุกคนมาแล้ว A เฉยไว้ คิดเลขอีกครั้งเด้ ห้าคูณกับสี่แสนเก้าก็เก็บศูนย์ไว้สี่ตัวแล้วเอาห้าคูณสี่สิบเก้า ห้าคูณสี่สิบได้สองร้อยห้าคูณเก้าได้สองร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เติมศูนย์สี่ตัว เติมศูนย์สี่ตัวแบบนี้เห็นไหม ปรับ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 ชวบ แล้วก็บวกด้วยสิบข้างหลัง พอเอาสิบบวกลงไปก็จะกลายเป็นใคร สองสี่ห้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ชวบชวบทุกคนครับ เลขหลักหมื่นคือตัวไหน หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเลขหลักหมื่นก็คือตัวที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้เพราะฉะนั้นเลขหลักหมื่นก็ตอบใครนะก็ตอบห้า จึงตอบช้อยข้ออะไรข้อสองเห็นเปล่า